ไปอี
เดี๋ยวเขาเบรกหลุม
บอ
มันหลุมลึก
เออ
เกือบลงแล้วเมื่อกี้
นี่แหละบ้านโคกสมบัติตอนนี้เราเดินทางไปบ้านที่เองนะจากนี้ เดี๋ยวจะไป นะจี้ขนา
ทำไมไม่แกตัวกลับบ้านมันตัดได้ไง
อ่ะ สวัสดีแฟนช่องน้ำตาลบ้านนา
มันตัด
วันนี้มาอยู่ที่สวนของจันเจ้าเนาะ นี่
นี่อย่างนี้นะมันตัดได้นี่น้ำตาล
นางบอกว่าจะแบ่งจะแบ่งหญ้าให้เราก็รีบมาในทันทีทันควันขุดเลยยังไงเราเอาหมดเลย
นี่นี่อย่างนี้เราตัดได้ตัวนี่นี่ตัดเออ
เออ ตัดได้ตัดยังไงปลูกยังไง
ก็ตัดตัดเป็นท่อนๆแล้วเราก็ไปเสียบไว้ให้มันเกิดไง
เสียบไว้ใช่ไหม
อ่านี่ตัดเป็นท่อนๆอย่างนี้นะ
อ่าได้ อืมเอามายังไงเราเอาหมด
นี่
อันนี้คือหญ้าหวานใช่ไหม
เลย
ไม่ยาหวานอิสราเอล
อันนี้ยับ อืม
นี่เลยเราเอาเอาไปเราก็ตัดเป็นท่อนๆได้ไง
อืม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  ตัวเองขุดมาถ้างั้น
นี่มันสามารถไปตัดเป็นท่อนๆได้
เออนิสัยเสีย มาเอาหญ้ากับเพื่อนให้เพื่อนขุดให้อีกเจริญมากเลยเขาบอกว่าได้เพื่อนดีก็งี้เลย เอาไม่อาศัยหมวกเอาตัวเองไม่ร้อนเปล่า
มีอะไรมีแต่หมวกกันน็อกให้
เออ
นู่นนู่นนู่นหมวกอยู่นั่น
เราใส่หมวกกัน
ตัวยั่วตัวยั่วกระเดาคลังนะ
ให้เราใส่หมวกกันน็อกมาขุดหญ้าบอก
อืม มันก็มาแบบโอ้โห ร้อนระอุไม่ยอมใส่หมวก เสื้อแดง
เลียเพอเนาะ
อืม
อิสระอย่างนะพี่
เออไอหมวกเองความกวนรัวกูกี่ทักโรกูกี่ตัวนาวะโอ้
เขารื้อเอาไปไว้ที่บ้านเขาตรงนู้นวัวมันอยู่ที่นู่น
บอ อืม หน้าฝน
แต่ถ้าเราปลูกใหม่ๆยังไม่รดไม่รดน้ำมันมันก็ตายเหมือนกันนะนี่
จริงบอก ก็มันอยู่ไกลน้ำตัวของเราน่ะ
มันชอบน้ำ
บอกถ้างานเราก็ปลูกไว้ในใกล้ๆบ้านก่อน
ข้างบ้าน
อืม
เวลานั้นพวกก่อนหนึ่งก่อนหนึ่งเราปลูกเราปลูก
ตัวเองตรงที่บ้านตัวเองที่เลี้ยงตรงแถวนั้นน่ะ
อืม ใช่
เนี่ย
น้ำมัน
ใช่
กอหนึ่งนะเราปลูกแค่กิ่งเดียวเองตัว
ขึ้น
อืม
เนี่ยมันถึงแตกมันแตกได้เป็นกอเลย
อืม
โตเนี่ยครับฮอตเหิน
กระเดาเฮ้ยนี่มันร้อนก็
เออ
เรา
ร้อนเนาะ
ร้อนมากด้วยโอ้กลางแดดจ้า
ใช่ แต่ยอดมันก็ไปปักขึ้นใช่ไหม
แต่ถ้า ไม่ไม่ขึ้นหรอกอย่างนี้ก็ขึ้นกว่า
ขึ้นไหม
แล้วเอาไหมยอดเราไม่ต้องเอาเนาะเออ
ไม่ขึ้นก็ทิ้งสิ ถ้างั้นก็ทิ้งสิใช่ไหม
เอาไป
เราเอาแต่ต้นมันไปโอเค
ต้นแก่ไปยอดไว้ให้
อืมเอาไว้ให้
อืม
ไว้ให้วัวกิน
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่ออกนะนี่อย่างนี้มันมีโอกาสออก
บอกเราไม่รู้เพราะเราไม่เคยปลูกตัวเองต้องเป็นคนจัดสรรแล้วแหละ
มันเหมือนอ้อยอ่ะปลูกเหมือนอ้อยเหมือนมันนั่นแหละตัวเองก็เอาลงเหมือนมันนั่นแหละ
อืม อืมอืม
มันมันสำปะหลังนะ
อาหญ้าอะไรนะเมื่อกี้เราลืมสมองเสื่อม
หญ้าหวานอิสราเอล
หญ้าหวานอิสราเอล
เนี่ยมันมีรากแบบนี้นะมันออกดี ก็ตอนที่น้องเขาเอามาให้เราน่ะต้นมันไม่สวยขนาดนี้หรอก ต้นก็ทนเอา
มั่งเนี่ยมะลิก็ตายหมดแล้วนี่
ไม่ได้ยังอยู่
ไหนก็ตรงนี้เห็นเป็นสวนมะลิหายไปหมดแล้ว
ขุดออกเก็บ
เอา
ปลูก
ขุดออกแล้วไปปลูกไหนในสระอ่ะ
นู่น
โอ้หนู
ตรงนี้จะทำเป็นสวนกล้วย <laughs> มองจ้ะ
เออเขาช่วยกันสองคนน้ำตาลก็ นะ เอาเปรียบเพื่อนหรือเปล่าไม่ใช่นะเพราะเราไม่มีอุปกรณ์ก็มีคนสับแล้วก็ต้องมีคนเก็บ เราก็เป็นคนถ่ายนะอันนี้ยุติธรรมที่สุดแล้ว ไม่ใช่สับไปด่าในใจไปนะ แล้วก็อยากได้ของเขาเยอะเนาะ
จะตัวเองเอาไปตัวเองก็เอาไปแช่น้ำไว้ก่อนก็ได้
แช่บอกต้องแช่ด้วยนะ
แช่น้ำ
แช่นานไหม
นี่
โอ้ เราเตรียมดินไปเตรียมดินไว้แล้วแต่เราไม่มี
เตรียมดินก็ไปปลูกเลยก็ได้
เออไม่เป็นไรเอาไปก็ไปไปแช่น้ำก่อนก็ได้เดี๋ยวปลูกค่ำๆหน่อย
ให้มันออกราก
ใช่แช่น้ำให้มันออกรากแล้วก็แช่น้ำปุ๊บแล้วก็เอาอะไรไปอะไรทำเหมือนมันสำปะหลังน่ะ
อืม อืม
มันสำปะหลังว่ามัน
เอ๊ะไหนลองกัดดูสิมันมันกินได้ป่ะ ลองกัดดูสิกัดทั้งไอ้นั่นแหละ
โอ้สวยมากเลย
เม็ดนั่นแหละ เย้กัดดูสิเขาไม่ให้เก็บเราก็กัดทั้งต้นนั่นแหละ
กัดมันก็เสียแล้วเนาะเออ
เอ้า
ก็เอาไปปาดดูกัน
น้ำตาลมานี่
น้ำตาลมากัดให้ดูหน่อยซิว่าเนี่ยมะม่วงเราปลูกเองเลยนะนี่
มัน
ของแก้วขมิ้นซื้อมาจาก
เออ ซื้อมาจากไหน
ซื้อมาจากช่องจอม
ซื้อมาจากช่องจอม
อืม
ขายไปกี่โลแล้วเนี่ย
ขายไปเป็นสิบโลแล้ว
ขายกิโลเท่าไหร่
กิโลยี่สิบบาท
บอก
ขายไป
โอ้แต่ตัวนี้มันไม่สวยกับตัวนี้เลยเนาะเพราะว่าตัวสวยๆเนี่ยเราเอาไว้ขายอืมสวยๆเราเอาไว้ขายอยากรู้รสชาติมันเป็นยังไงมันอะไรนะขมิ้นขมิ้นนี่
แก้วขมิ้น
โอแก้วขมิ้น ชามขมิ้นไม่มีเนาะเออกินดูสิ โอ้
เนื้อเป็นสีเหลืองไหม
ไม่มีฟัน
โอ้เนื้อเป็นสีเหลือง
โอ้ เนื้อมันเป็นสีเหลือง อ่ะ กดชิงกดชิง กดโอ้อร่อยเนื้อเป็นสีเหลืองเนาะ อืมดูดิ อุ้ยเนื้อสีเหลืองเลย อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆน่ะน่ะน่ะ
มีรอยฟัน
น่ะ
นี่มันไป
ด้วยนะคะ
มีรอยฟันด้วยเฮ้ยมีตัวเล็กด้วยอ่ะ
พี่บอย
เฮ้ย
เขิน
น้ำตาลขลังน้ำตาลขลังเฮ้ยจริงๆอ่ะเนี่ยดูอ่ะเอาจริงไหม
เห็นเลขอะไรเห็นเลขอะไรเห็นเลขอะไร
นี่เห็นไหม ใช่ไหม
เออว่ะ
เออเลขอะไรอ่ะ เอาข้างหลังจริงๆนะเนี่ย
น้ำตาลมันเป็นเลขจริงๆนะเนี่ย
เอาตายแล้ว เป็นเลขจริงๆเจ้ามาดูว่ะเอ็งมาดู เอาพูดจริง
ไหน
ยังไงตรงรอยฟันอะ
อ่ะ
เป็นเลขอะไร
นี่นะนี่นะนี่นะ
อืม
สี่ศูนย์
จริงบอกเย้ อุ้ยดูเนื้อสวยๆเนาะ
ทำไมเรามองเป็นแปดศูนย์
ไม่ไม่ไม่เปรี้ยวนะเจ้า
เออแปดศูนย์
สามแปดศูนย์
ไม่เปรี้ยว
สี่ศูนย์ก็เหมือนกัน
โอ้ไม่เปรี้ยว
อืม อืม
เออไม่เปรี้ยวงั้นแต่ว่ามันอยู่ในต้นมันยังไม่เปรี้ยวเลยเห็นไหม
โอ้ตายแล้ว อืม
มะม่วงไหมออกสามต้นร้อยต้นขมิ้น
อืมตัวเองซื้อมากี่ต้น
แก้วขมิ้น สามต้นยังไงหนึ่งสองสาม
อืม อืมเอออร่อยอร่อยตัวเอง
โอ้ย เออ
อยากซื้อไปปลูกมั่งอ่ะ
ไม่เปรี้ยวอ่ะอืม
ก็คือไม่ได้ซื้อมาเยอะก็เลยลองไงกลัวกลัว
อืม สรุปแล้วสวนตัวเองนี่มีทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช่
นั่นเก็บผักติ้วให้ใคร เฮ้ยแกงอร่อยนะทำห่อหมกก็อร่อยนะมีกี่ต้นเนี่ย
นี่ไง
อู้สวนนี้มีทุกอย่างเลยเนี่ยจันเจ้านะคะจันเจ้า คนนี้เขาดังมาแล้ว ออกช่องแปดช่องเก้าช่องสิบถ้ามีกี่ช่องเขาออกหมดแล้วคนนี้เนาะเออออกหมดแล้ว
ออกหมดแล้วใช่ไหม อ่ะ
คนนี้อ่ะวันนี้น้ำตาลก็มีโอกาสได้มาสวนของเขาอีกครั้งหนึ่งนานแล้วที่เราไม่ได้มาเนาะ
อืม ดูลูก
ก็มาดูสวนจริงๆแล้วก็คือมาขอความอนุเคราะห์อยากได้หญ้าหวานจากเขา
ลูกดกมากเลย มีฝรั่งด้วยน้ำตาล
ใช่นะ
กดเอ้ยตัวเองกัดดูซิมันขมไหม
มัน
มันมี
เราว่า
กลัวว่ามันจะมีหนอนเพราะว่าเราไม่
หนอนเราไม่กล้า
อ่ามีหนอนก็กัดแค่บนบนดูว่ามันขมไหมเราว่าฝรั่งมันขมนะหน้าตามันน่าจะขมอะ
ได้เอาถุงใส่ เออไม่ขม
กัดดูสิ นี่อย่าทำแบบเหมือนคนแบบกล้ากลัว
กับวิเมนตะโก <laughs> มันคล้ายตะ
ตะเก้าวะ
อ่า
เอาเยอะตะเก้ามามือ
โก
เพราะว่า
เบื่อคนว่ะ
เพราะว่าถ้าเราไม่ห่อถุงน่ะมันจะมีหนอน
ยังเห็นไหมดูสิยังทะเลนอีก ยังทะเลนอีกเนี่ยเจ้าของสวน
ไม่จะเอา จะเอาผักติ้วไปให้เขาเขาซื้อ
ของสวน
ก็นี่ไงหญ้าหญ้านี่แหละ
ลูกสวยด้วยนะ
ยอด
ที่
ปกติตัวเองขายเท่าไหร่อ่ะเจ้าโลเท่าไหร่
อะไร
เนี่ยมะม่วง
เราขายโลละยี่สิบบาทขายแล้ว
เออโอเคเลย
โอ้เราขายไปยี่สิบกิโลแล้ว
นี่ไง ดูสิกิ่งจนโน้ม
ฮะขายไปยี่สิบกิโลแล้วอุ้ยตายแล้ว
เพิ่งขายเนาะ
อู้ตาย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 มะม่วงเขาดกจริงๆ แก้วขมิ้นแก้วขมิ้นไม่เปรี้ยวนะคะ
ขาย
อ่ะติดต่อได้เอาเขาเรียกค่ะ
ไอตอนนั้นตอนที่เราเอา
เขาเรียกว่าผักติ้วผักติ้วจูลงิงอันนี้สามารถที่จะไปเป็นอ่าสลอประสอดกระดะกันจูบาน แล้วก็เอาไปทำห่อหมกได้เนาะแกงได้ทำห่อหมกได้รู้ไหม เนี่ยดูซิเขาปลูกไว้เขาก็เป็นราคาเก็บได้ขายได้
เป็นมูลค่าทุกอย่างเลย
มีคนสั่ง
เอาต้นไปปลูกไง
เราไปซื้อมาจากนู่น
เนี่ยผักติ้วค่ะผักติ้ว
เรามาซื้อเราไปซื้อต้นนี้น่ะเราไปซื้อที่
เองอย่าไปพูดเอง
บ้านเราตายแล้วอ่ะเจ้า อ่ะบ้านเราตายแล้วอ่ะ
ต้นนี้นะ
อืม จะได้มากเลยว่ะ อืม
ต้นละสิบบาทเอง ตอนที่เราไปซื้อต้นละสามต้นสิบบาทเขาขายให้เรา
ชอบไหมเดิฟชอบไหม
ก็
ชอบใช่ไหม นี่แหละชีวิตชาวไร่ชาวนาชาวสวนเขาอยู่กันแบบนี้อยู่กับธรรมชาติแล้วมันมีความสุขอ่ะ
เราก็อยู่อย่างนี้เลย เราก็อยากอยู่อย่างนี้เลย
อืมเขาก็จะโพสทุกวันน่ะตัวเองจะไม่ได้เห็นสวนที่หน้าวัดของเขาน่าอยู่มาก
ต้นที่หน้าวัดมันแห้งแล้งเราปลูกผักบุ้งไว้หลาย
อืม ประชาชนน่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวถ่ายส่งให้เราด้วยเดี๋ยวเราจะให้ประวัติส่งให้กรอกเอกสารแต่มันมีค่าสมัครสามร้อย
อ่ะ
อ่ะ ถ่ายไปถ่ายคลิป เฮ้ยเก็บเหมือนคนเก็บไม่เป็นเลยอ่ะดูสิ อุ้ย เราเก็บสั้นไปไหมเจ้า
ไม่ยังไงก็ได้
บอกยังไงก็ได้เนาะ
เก็บเลยเดี๋ยวมันก็ออกมาคืนถ้าเราไม่เก็บแล้วมันไม่ออกยอด
โอ้
ถ้าเราเก็บอย่างนี้มันจะออกยอด
เก็บผักติ้วเก็บผักติ้ว
แต่ที่จริงแล้วถ้าว่ามันมันร่มๆอย่างนี้แล้วเราจะไปหา
ให้เพื่อนเขาสั่ง โอ้บ้านนอกเรานี่ขายแบบราคาเป็นกันเองเลยเนาะอืม
ห้าบาทสิบบาท
เออห้าบาทสิบบาทนี่ก็คือ
ห้าบาท
คือต้องใส่สิบล้ออะค่ะต้องใส่สิบล้อกลับบ้านอะซื้อสิบบาทเนี่ยต้องขนด้วยสิบล้อนะ
ความนี่
โหแบบโห เนี่ยแหละเขาเรียกว่าชุมชนชนบทเขาจะเขาเรียกว่าเกรงใจมากๆเลยเงินห้าบาทสิบบาทนี่มันมีคุณค่าคุณทราบไหมโหยุคนี้มันต้องแบ่งปันด้วย
ใครใครรู้จักทำไอ้นี่บ้างมะ
ทำอะไร
ข้าวหมากน่ะ
บ้า ทำไม่เป็นหรอกแต่กินจนจะจุกตายแล้ววันนั้นน่ะ
เนาะ
โอ้ย
ทำข้าวหมากนี่เรากำลังว่าเราจะทำเอง
อืม
เราทำไม่เป็น
ทำไม่เป็น
ทำข้าวหมาก
เป็นแต่กิน
เป็น <laughs>
เพราะว่าใบตองมันเยอะแล้วน่ะ
เออใบตองสวยด้วยโอเคต้องไหมตัวเอง อืมมันมาลี่ ก็เก็บอ่ะ นี่เซลฟี่ก่อนอ่า เหมือนคนไม่เคยเห็นเลยนะโอ้ โอ้ คนชนบทมาเที่ยวในเมืองก็อย่างนี้แหละนะ